<coughs> โอเคนะครับ ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูกันนะครับว่า ไอแถวที่3อ่ะมันจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ ว่ามันจะคุ้มกับเราไหมนะครับ ไปดูกัน เข้ามาตรงผู้ช่วยนะครับ เนี่ยเข้ากดเข้ามาตรงผู้ช่วย แล้วก็กดล่างสุดเลยนะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมล่างสุดเลย นี่นะครับ แถวที่3มาดูกันนะครับว่าผมจะคุ้มแค่ไหนนะครับ มันจะบอกอยู่ครับ แถวแรกจะเป็นแถวฟรีนะ แถวที่2จะเสียประมาณ200กว่าบาท แถวที่3ก็อยู่800เนี่ยแถวที่3ได้แค่นี้นะครับ มาดูเงินสดนะครับ ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ไปซื้อเลยนะครับ ผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับ นี่อยู่นี่ นี่นะครับ นี่เลยรับนะครับปึ๊บ ผมก็ได้มาแล้วนะครับ โอเค เมื่อเราซื้อมาแล้วปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ แถวที่3มาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่เท่าไหร่ ผมมีตังค์อยู่ 20M นะครับ มาดูกันว่า มันจะเพิ่มเท่าไหร่ครับ ไป ก่อนอื่นเลยต้อง ฝากกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ รับทั้งหมดเลยนะครับ โอ้เงิน 56M ครับ กับเหรียญอีก154อันนะ กับไข่ กับสัตว์เลี้ยงนะ เป็นไข่นี้นะครับ มาดูกันว่ามันได้อะไร โอ้สิงโตทองเหรอ เดี๋ยวผมตั้งชื่อให้มันก่อน โอเค มาดูกันนะครับว่า skill มันมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า เฮ้ย ดีครับ เฮ้ย เอาไปให้ตัวเด็กฟาร์มดีเลยนะครับ เลเวล ลดลง 0.6 ได้รับ job เพิ่มขึ้น เฮ้ย อันนี้ดีครับ เฮ้ย ตัวเด็กใช้ไม่ได้ดีหว่า เออ ได้ ตัวเด็กได้นี่หว่า ได้ครับตัวเด็ก เดี๋ยวผมสุ่ม skill ใหม่ก่อน skill กากจัด เอาแบบสวยๆหน่อย อันนี้อะไรครับ เฮ้ย HP อันนี้เลือดครับ ดีนะ ดีนะ สำหรับแมวอะ เนี่ย อันเนี้ยโคตรดีครับ skill เนี้ย ถ้ามันจะช่วยลดไอ้ เลเวลเราให้ช้าลงนะครับ แล้วก็จะฟาร์มตรงนั้นช้าลงสำหรับตัวเด็กสุดจัดเลยนะครับ สำหรับแมวนี่ก็โหดนะ เอาดีๆก่อนครับ อันนี้ดีครับ อันนี้ดี อันนี้ดีครับ แต่10ผมว่าน่าจะไม่มีปัญญาแล้วครับ10โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เหมือนเดิม10มาเพื่อน เอ้ย โอ้โห อย่างเทพ10หมดเลยนะครับ โอ้โห10หมดเลยครับ เป็นไงล่ะครับ ดวงผม ปีนี้น่าจะใช้หมดแล้ว เฮ้ย ดีครับ เอาไปให้ตัวเด็กฟาร์มเนี่ยสบายเลยนะครับ เพราะว่ามันจะลด base EXP เรา 3% เพื่อเพิ่ม job นะ ทำให้เราฟาร์มที่ตรง สมมุติผมไปฟาร์มมดดำผมก็จะฟาร์มช้าๆ แล้วก็อยู่ได้นานนะครับ ชิวๆเลยนะครับ สิงโตน้อยเนี่ยดีมากเลยนะครับ เฮ้ย มันดีนะครับ ของดีนะเนี่ย ของดีที่แท้ true นะครับเนี่ย เอาไปให้แมวก็ได้นะครับ HP 5% เลยอะ ดีมากเลยนะครับ มาดูเหรียญนะครับ ผมจะมาสุ่มเหรียญนะครับว่า 154 เหรียญผมจะเอาอันไหนดีวะ เอานี้ดีไหม เอาไปสุ่มการ์ดบอสนะ โอ้โห ผมเหลืออีกเยอะครับ ไม่เอาดีกว่า นี่ที่ผมจะเอา ผมจะกดหมดเลยนะครับ เป็นกล่องสุ่มไอ้ การ์ดนะครับ หมด เหลืออันหนึ่งติดไว้ให้มันกันแล้วกัน ก็17ใบนะครับ ผมจะเปิดทีละใบนะ มันจะได้ลุ้นๆหน่อยนะครับ 17 ครั้งนะ มา ใบแรก เออเฮ้ย ดีไหมครับ โอ้โห เฮ้ย อันนี้สำหรับสายไอ้ PVP นะครับ อะไรเนี่ย อ๋อ มันปลดสัตว์เลี้ยงใช่ไหม ได้ โอ้โห ได้ ATK ด้วยครับ ได้ ATK 4 ว่ะ สัตว์เลี้ยงไอ้สิงโตทองเนี่ยครับ เย็ดเคปลด ATK 4 ด้วยนะครับอุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ มา โอ้โห มีแต่การ์ดแบบ โอ้โห เฮ้ย อันนี้ดีนะครับ ดีที่ไหนอะ แต่การ์ดกากว่ะ <laughs> โอ้โห มีแต่การ์ดกากๆ เออเหอะ เอ้ย สีน้ำเงินมันมีโอกาสออกหรือเปล่าเพื่อน สีน้ำเงิน โอ้โห อหย่างวะ ไม่ได้สีน้ำเงินเลยครับ ดวงผมไม่มีจริงๆครับปีนี้ มาสี โอ้โห เฮ้ย ในการน้ำเงิน เฮ้ย ไม่มีเลยครับ การ์ดน้ำเงินอ่ะ โอ้โห จบแล้วผมย้ายเมืองดีกว่า เฮ้ย อันนี้ดี ดีหมดอะครับผมอะ <laughs> โด เฮ้ยเย็ดเค มีแล้ว โอ้โห ผมมีแล้วครับตัวเนี้ยเสียดายจัด เห็นไหมผมมีแล้วครับเอามาทำอะไรล่ะทีเนี้ย เอามาทำอย่าง โอ้โหอุตส่าห์ได้การ์ดม่วงครับทำไมมันไม่เป็นตัวอื่นล่ะเพื่อน อันนี้ดีครับ อ๋อมันสงสัยมันไม่มีการ์ดฟ้านะ มันน่าจะเป็นการ์ดเขียวกับขาวนะครับกับม่วงนะฟ้านั้นจะไม่มีนะผมว่า หรือว่ามันออกยากวะ มาดิครับ นี่ไงฟ้าครับ มันมามันมีครับมันมี เฮ้ย 2M เลยครับดีครับดี เฮ้ยผมได้ 2M เลยนะคุ้มครับ <laughs> โอ้โห คุ้มที่ไหนอะ เอาอีกแล้วตัวเนี้ยแม่ง อันนี้ก็ดีอันนี้ดี <laughs> ดีโอ้โหสรุปใบเดียวครับ ไปเราไปสุ่มต่อนะครับผมจะไม่ขายนะขายคงขายยากนะครับช่วงเนี้ย เราต้องไปสุ่มหาการ์ดดีๆนะครับมิเตอร์ทอสักใบก็พอแล้ว ดีหมดอะถ้ามาอยู่กับผมนะครับ ยังดีที่ได้การ์ด 2M นะครับอันเนี้ยเอามาทำเพื่อ โอเค ผมจะมา ทำการ์ดใหม่แล้วกันเอา3ตัวนี้ออกก่อน การ์ดฟ้ามานะเพื่อน โอ้โห อีหยังของ เอาสลับกันก็ได้นะครับผมจะเอาสลับกันแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่า มันมีตัวไหนฝากแล้วได้อะไรบ้าง ไม่มีอะไรสักอย่าง เป็นการ์ดขี้กากมากเลยนะครับ ฝากหมดทุกอย่างแล้ว เจ็บจัด ดวงผมไปไหนหมดครับปีเนี้ย ผมว่าเอาไปขายดีไหม สุ่มอย่างนี้แหละครับ ผมจะสุ่มไปเรื่อยๆจน ได้มิเตอร์โท การ์ดฟ้าได้ใบเดียวนะ 700,000 คุ้มไหมครับ <laughs> โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมจะเกลือครับ เกลือเกินเนี่ย โอ้โห ทำไมถึงทำกับฉันได้เพื่อน ได้การ์ดฟ้าอยู่2ใบเอามาทำอย่าง นี่แหละ ถูกแล้วไอ้มดเนี่ย การ์ดฟ้ามาได้ <laughs> ได้การ์ดฟ้ามา3ใบนะครับใบเนี้ยดีสุดละ2ใบนี้กากๆนะครับ เหลืออะไรอีกวะ อ๋อ อันเนี้ยมันจะตกด้วยนะครับอยู่ใน เป็นผ้า โอ้โหเหลืออันหนึ่งนะครับมันจะได้เปิด2อันนะ ผมจะเอาอะไรสุ่มดี เอาอะไรสุ่มมังกรไหม มันจะได้เปิดการ์ด อ่ะมังกรสุ่มเลยแล้วกันนะครับ ค่อยไปซื้อใหม่ทีหลังนะ <laughs> โอ้โห โอ้โหผมนี่ มาต่ออีก2ใบผมมีอยู่ โอเคเฮ้ยอันนี้ได้การ์ดฟ้าว่ะ ถ้าเป็นสมุดสีฟ้าน่าจะเป็นการ์ดฟ้านะความคิดส่วนตัวผมนะครับมา การ์ดฟ้า ไม่ใช่ว่ะ มั่วอย่างเดียวผมอ่ะ <laughs> เอาสุ่มต่อครับสุ่มต่อ เอาจนหมดตัวครับผมเฮ้ยอันนี้เก็บไว้ดีกว่า เอาไว้ดีกว่านะครับเอาไว้ฟาร์มนะพอละ น่าจะประมาณนี้แหละครับกับเงินอีก 56M นะครับก็คุ้มไหมครับก็ดูคลิปนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะ รู้แล้วนะครับว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ